ยินดีที่พบกันนะครับ พบกันวันนี้ วันเสาร์ที่ห้านะครับ เมษายน เสาร์ห้าวันพระวันดีนะครับ <laughs> แม่วันนี้เด็กหงรวมจิตรวมใจนะครับ ส่งใจไปเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ไปที่กูดิสันพาร์ค เชียร์เพื่อนร่วมเมืองเอเวอร์ตันนะครับ ต้อนรับรองจ่าฝูงนะครับ ต้อนรับท่านรองปืนใหญ่อาร์เซนอลคืนนี้ สิบแปดจุดสามศูนย์ น อาร์เซนอลได้รับโอกาสลงเล่นก่อน ทีมจ่าฝูงลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับโอ้มาดูโปรแกรมเนี่ย ห้าหก นัดหลังจากนี้อาร์เซนอลได้เล่นก่อนลิเวอร์พูลทุกสัปดาห์เลยนะครับแหม่มัน <laughs> อย่างที่เรารู้กันคือคือคือเล่นก่อนมันได้เปรียบเออนะครับ มีโอกาสโยนความกดดันไปให้ทีมที่ที่กำลังเบียดลุ้นกันนะครับ ที่ลงมาเล่นทีหลังถึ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 งถ้าชนะนี่โอ้โหความกดดันไปอยู่ทีมที่เล่นทีหลังเลยนะครับ แต่ถ้าถึงแม้ถ้าแพ้หรือเสมอนะครับ ก็ยังก็ยังมีโอกาสได้มาลุ้นว่าทีมทีมที่เขาเล่นทีหลังมันจะเป็นยังไง แต่ว่าไอ้นี่มันจิตวิทยานะครับ เป็นเชิงจิตวิทยา แต่ว่า <laughs> เอาจริงๆนะ อืม เราก็แช่งแหละคืนนี้นะครับ ส่งใจเชียร์เพื่อนร่วมเมืองเอเวอร์ตันนะครับ แม้ว่ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะสร้างบาดแผลสร้างความเจ็บช้ำให้กับเราขนาดไหนนะครับ หรือแม้กระทั่งนัดล่าสุดที่แอนฟิลด์เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆนะครับ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะสุดท้ายจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับ แต่มันก็มีคอนเทนต์เรื่องลูกเข้าบอลแบบอันตรายนะนะนะแบบน่าเกลียดอาจจะสร้างความบาดเจ็บให้กับเพื่อนร่วมอาชีพได้เงี้ยก็ถูกมาพูดเป็นประเด็นแล้ว <laughs> ถึงถึงขั้นมีข่าวตามหลังมาว่าเด็กของบางคนใช่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้เราก็ติดตามข่าวนะครับมีส่งแมสเซจไปขู่จะทำร้ายจะเอาชีวิต <laughs> เราลืมแล้วแล้วแล้วนักเตะคนนั้นชื่ออะไรไม่รู้นะแต่จ้างมาเถอะนะครับเราเราไม่ติดใจแล้วนะครับก็แม็กอลิสเตอร์เขาก็ก้าวข้ามไปแล้วเราก็อย่าไปติดใจนะครับคืนนี้ยังไงก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งเดียวนะครับ แฟนทอฟฟี่สีน้ำเงิน แห่งเมืองลิเวอร์พูล น่าจะ มากเป็นพิเศษ เป็นเท่าทวีคูณนะครับคืนนี้ สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ส่งใจไปเชียร์ เพื่อนรัก เพื่อนร่วมเมืองนะครับผู้น่ารัก <laughs> เอาสักนัดหนึ่งนะครับ แม่นะถ้าอาร์เซนอล ทำได้ก็จะ โยนความกดดันไปให้ลิเวอร์พูลซึ่งลงเล่นหลังนะครับพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลถึงจะมีคิว ออกไปเยือนฟูลแลมซึ่งฟูลแลมนี่ก็ เพิ่งจะแพ้อาร์เซนอลมาเมื่อ วันอังคารที่ผ่านมาโอ้มันเป็นจังหวะ พอดีพอดีนะครับ อาร์เนชรอตจะจัดทีมแบบใดนะครับในจังหวะที่ ต้องการผลการแข่งขัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้เล่นหลายคนอาจจะดูยังไม่ได้รับโอกาส เท่าที่ควรนะครับก็ต้องดูไปนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลนี่มันครับยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทำอะไรผลีผลามเกิด มีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นก็ ก็อันอาจจะส่งผลกระทบถึงการลุ้นแชมป์ ในเกมถัดๆไปด้วยลิเวอร์พูลต้องการ อีก เพียงสิบ สิบห้าคะแนนนะใช่ไหม ไม่ใช่สิสิบสามคะแนนอืม <laughs> นี่ตอนนี้มันเหลือแปดนัดแล้วนะครับแต้มห่างสิบสองแต้มต้องการเพียงสิบสามแต้มก็จะ แต้มขาด แต่เราก็รู้นะครับคู่แข่งที่เราต้องเจอในชั่วโมงนี้ หลายทีมเขาก็ ชัดเจนว่ามีเป้าหมายต้องการ ลุ้นหนีการตกชั้นนะครับ อย่างเช่นเลสเตอร์ซิตี้อย่างเงี้ยนะครับที่จะต้องเจอกันในนัด หลังสงกรานต์นะครับ หลังเกมฟูลแลมกับเวสต์แฮมแล้วนะครับฟูลแลมเวสต์แฮมเองก็ต้องการ อันดับตารางคะแนนที่ดีที่สุดแหละนะครับนี่คือคือ ไม่ว่าเจอใครในชั่วโมงนี้ยากทั้งสิ้นนะครับไปเจอกับสเปอร์ซึ่งโอ้โหพักหลังนี่ ผลงานย่ำแย่นะครับไปเกาะไปอยู่นู่นอันดับที่สามสิบสี่ กันลุ้นแข่งกันแย่งกันอันดับสิบสาม สิบสี่กับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นู่นนะครับซึ่งก็ประมาทไม่ได้นะครับเชลซี หลังจากนั้นนะครับโอ้โหเชลซีก็ ถือว่า เป้าหมาย พื้นที่ ยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอันดับสี่ อันเนี้ย เบียด ผลัดกัน ขึ้นผลัดกันลงอันดับสี่อันดับห้านะครับกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ประมาทไม่ได้ และที่สำคัญ อันนี้ของจริง เจอรองจ่าฝูงนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอล อันนี้ ได้แต่หวังนะครับได้แต่หวังว่า ถึงวันนั้น แต้มน่าจะ ขาดแล้วนะครับไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับเราและนี่คือความคาดหวังนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ในเกม สี่เกมหลังจากนี้แหละนะครับ ฟูแล่ม เวสต์แฮม ยูไนเต็ด เลสเตอร์ซิตี้ และ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เชลซีอาร์เซนอลถือว่าเป็นงานหนักงานยากอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้น สี่เกมหลังจากนี้สำคัญที่สุด เริ่มจากคืนวันอาทิตย์พรุ่งนี้เลย สองทุ่มลิเวอร์พูลบุกไปเยือนฟูแล่มนะครับ สามแต้มเท่านั้นที่ต้องการ เดี๋ยวก่อนเกมพรุ่งนี้มีอะไรน่าสนใจอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะ หลายๆคน ว่าใครจะได้กลับมาช่วยทีมบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันคืนนี้ส่งใจไปลิเวอร์พูลเชียร์เอเวอร์ตันเพื่อนร่วมเมือง บู๊กับ ท่านรองอาร์เซนอล หกโมงครึ่งนะครับ เย็นนี้ เดี๋ยวหลังเกมมาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ